ครับ สวัสดีท่านที่ติดตามรับชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้จะมาสอนตีเพลงเต้ยพม่านะครับ การตีโปงลางผ่าน แอปพลิเคชัน ก็สามารถโหลดได้ที่สำหรับตัวแอปนะครับ โหลดได้ที่ Google Play Store นะครับ สำหรับเพลงเต้ยพม่านะครับ เทคนิคก็คือให้เราไปกดฟัง ฟังเสียงท่องโน้ต แล้วก็ตีโปงลางไปตามเสียงท่องโน้ต พยายามท่องโน้ตให้ได้ ขออภัยนะลูกลูกชายกำลังเล่นนะครับ เสียงแทรกนิดหนึ่งนะครับ เลี้ยงลูกไปด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราต่อเลยนะครับ กดฟังเสียงโน้ตเต้ยพม่านะครับ
ลายเต้ยพม่า ลาทีลาทีลาซอน
ก็จะมีเสียงท่องโน้ต
ลาทีลาทีลาซอนลาซอนโดลาซอนมีเรมี
ตัวลาที่เริ่มก็คือตัวลาตัวนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ โน้ตนะไป
มีซอนลาซอนมีเรโดลาโดเรมีเรโด
ไป search ได้ในอินเทอร์เน็ต นะครับ เสียงท่องเดี๋ยว เดี๋ยวจะลองตี โน้ตนะครับ ไปตามเสียงท่องนะครับลาทีลาทีลาซอนตัวนี้นะครับ อ่า
ลายเต้ยพม่า
เต้ยพม่านะครับ
ลาทีลาทีลาซอน ลาทีลาทีลาซอนลาซอนโดลาซอนมีเรมี
ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ ความจริงเพลงยาวกว่านี้นะครับ ผมกลัวคลิปจะยาวเกินไป หลังจากที่ซ้อมซ้อมไปจนคล่องในระดับหนึ่งแล้ว ก็ให้ตีไปพร้อมซาวกดที่ซาวนะครับ ก็เดี๋ยวจะตีให้ดูสักท่อนนะครับ ลาทีลาทีลาซอนตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือโน้ตเราสามารถ search ได้ตาม Google นะครับ แล้วก็มาฟังเสียงท่องโน้ตใน แอปพลิเคชันได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราท่องโน้ตจนขึ้นใจแล้ว เราก็สามารถดัดแปลง การเล่นลีลาการเล่นเทคนิคการเล่น ไปในแบบเฉพาะตัวของเราได้นะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยทุกๆท่านที่ฝึกโปงลางนะครับ ทีมงานตั้งใจทำแอปนี้ขึ้นมาเพื่อสอนลูกๆนักเรียนและก็สอนผู้ที่สนใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ